ขณะนี้ หลวงพี่เนนหรือลูกเนนกำลังจะ ทำพิธี เอาว่านไพลดำนะครับ เขาเรียกว่า เอาว่านไพลดำเข้าในตัว เพื่อป้องกัน ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ไพลดำไพลดำ เจ้าของตำรับก็คือ นี่นะครับหลวงปู่มานะทิตะวิโรเนี่ยไพลดำอยากให้ เอฟ ซี เห็นใกล้ๆนะครับนี่คือ เทพเจ้านี่นะครับเทพเจ้า ปู่ ไพลดำหรือไพรดำเนี่ย เห็นชัดๆนะครับ ตามวิดีโอไว้นั่น